เอ็นดู เมื่อสามีภรรยาคู่นี้ไม่สามารถเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตของวง BTS แบบตัวต่อตัวกันได้ นี่คือสิ่งที่พวกเขาทำ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับคอนเสิร์ต BTS Permission to Dance on Stage Seoul 3 วัน 3 คืนค่ะที่เกาหลีใต้หนุ่มๆบักทานโซยอนดันนะคะ ได้เสิร์ฟความสุขไฟลุกถึงแฟนคลับอยู่ทั่วมุมโลกพร้อมกัน BTS ค่ะได้ทำลายสถิติภาพยนตร์ระดับโลกนะคะด้วยคอนเสิร์ต 3 วันที่ประสบความสำเร็จในกรุงโซลอย่างมหาศาลค่ะ แน่นอนว่าคอนเสิร์ตของศิลปินระดับโลกแบบนี้นะคะแฟนๆอยู่เกาหลีใต้ต่างก็ไม่อยากจะพลาดนะคะ และเข้าชิงกดบัตรคอนเสิร์ตนะคะเพื่อรับชมแบบตัวต่อตัวเหล่าอาร์มี่นะคะก็คือแฟนคลับของวง BTS ก็มีทุกเพศทุกวัยค่ะ มีทุกช่วงอายุบางครั้งนะคะแฟนๆก็จะพาคนสำคัญอย่างเพื่อนพี่น้องนะคะ หรือแม้แต่คู่รักคู่สามีภรรยาค่ะ พาไปชมคอนเสิร์ตหรืองานอีเวนต์ของบริษัท อย่างคู่รักนะคะ ก็ยังได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากคู่รักของเขาที่เป็นอาร์มี่สำหรับการกดบัตรสำหรับกลุ่มนะคะยอดนิยมแบบนี้ก็หาซื้อได้ยากและกดยากมากๆ การแย่งชิงตั๋วนะคะเพื่อรับชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ เรื่องนี้ค่ะได้กลายเป็นเรื่องฮือฮานะคะ จนได้เป็นข่าว MBC News นะคะได้รายงานว่าเขาพบกับชายวัยกลางคนค่ะในคอนเสิร์ต BTS เพียงลำพัง เป็นเรื่องที่แปลกนะคะ ที่พวกเขาถามเรื่องของเขาได้กลายเป็นความสำเร็จในการซื้อตั๋ว เหมือนภรรยาเป็นอาร์มี่ค่ะ คือแฟนคลับของวง BTS และทั้งสองจึงได้กดบัตรนะคะ แต่น่าเสียดายภรรยาไม่สามารถกดบัตรได้ทันค่ะ เลยต้องเป็นสามีต้องมาชมแบบสดๆนะคะ และภรรยานั้นเป็นต้องดูแบบภาพยนตร์อยู่บ้านแทน ในส่วนของผู้ประกาศข่าวนะคะ เป็นต้องถามว่าทำไมเขาถึงไม่ขายตั๋วใบนี้ให้กับเธอ เขาได้ยิ้มนะคะด้วยดวงตาเล็กน้อย ในขณะที่เขาพูดน้อยต่อยหนักว่า ปัญหาอยู่ที่นโยบายของไฮฟ์ไม่ใช่ปัญหาของผม เมื่อชายวัยกลางคนคนนี้นะคะได้พูดประโยคที่ว่าปัญหานี้อยู่ที่นโยบายของไฮไม่ใช่ปัญหาของผม ชาวเน็ตนะคะต่างก็แชร์กันว่า ฉันจะร้องไห้ ฉันเข้าใจเพราะฉันก็ทำแบบนี้เหมือนกัน คู่สามีภรรยาแน่นอนว่า BTS สำคัญมากๆ ฉันเข้าใจเพราะคุณต้องการ ID ของคุณและไม่สามารถโอนให้กันได้ แน่นอนว่าทุกคนทำสำเร็จ ว้าว ต้องมีแบบนี้อีกหลายคน ภรรยาอยู่บ้านต้องเสียใจมากแน่ๆ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาไม่อยากยกเลิกตั๋วของตนเองได้ เพียงใบเดียว มันเฮฮาตรงที่เขาตำหนิไฮฟ์เขาหนาวมากนี่คือความเฮฮา ถ้าฉันเป็นภรรยาฉันจะร้องไห้หนักมากหลังจากได้ดูข่าวนี้ และฉันจะร้องไห้แต่ก็หัวเราะด้วยเช่นกัน ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ